สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ ทุ่งไร่ทุ่งนาเหมือนเดิมนะครับผม จะมาอัปเดต น้องวัวครับผมน้องวัวเหมือนเดิมนะครับวัวกระโดนนะครับแล้วก็วัว ที่ลงขายไปในคลิปที่แล้วนะครับ เอาวันนี้เอาวัวมา ปล่อยนะครับปล่อยอยู่ด้านหลังนะครับผม ไม่ได้ขังในคอกเหมือนเดิมนะครับเอามาปล่อยนะครับผม เดี๋ยวผมพาไปเบิ้ง น้องงัวนะครับผม เอามาปล่อยอยู่ ทุ่งนานะครับดูไอ้ทุ่งนาที่ เราเก็บเกี่ยวข้าวไปเรียบร้อยนะครับแล้วก็ ปล่อยให้งัวมากินนะครับ ครับ ตรงโน้นนะครับ เยอะเลย โอเคครับไปที่เบิ้งเลย นู่นนะครับ เต็มเลยเนี่ย ควายนะครับควายของเราคือกัน เดี๋ยวยางให้เบิ้งนะครับเนาะ โอ้คือหกใช่ไหม <laughs> เนี่ยผ้านะ โอ้ย ตัวที่เป็นงวดที่เราลงขายนะครับ วัวตัวนี้ปล่อยอยู่นะ คลิปที่แล้วที่ผมลงนะครับผม 45,000เด้อ ตัวใหญ่มากนะครับผม ตัวนี้นะ ที่ลงครั้งก่อนนะครับตอนไหนวะคลิปก้อนนะครับ ยามดอก ปักแพะตัว โอ้ เสื้อแพะ นี่ครับสองแม่นะ ตัวนี้ท้องแล้วนะ ตัวนี้ท้องครับ ที่ลงในคลิปก่อนนะครับผม ตัวขายตัวท้อง ปล่อยตัวโน้นนะ 45,000นะครับตัวโน้น โอ้ท้องบลุ่มเลยเว้ยท้องไงแล้ว ตัวนี้บ่ปล่อยนะครับเอาไปกินน้องงัวนะครับเด้อ <laughs> ท้องแบบไง บักแพะบักแพะ คุณครับงัวกระโดนนะครับ กระโดนก็มาปล่อยนะครับยายแพะ นี่คือบ่าวแพะ <laughs> ยานต่อ ปึ๊บนี่ครับงัวกระโดนของเรา ปล่อยกินยานะครับ ตัวผู้นะครับตัวนี้ ผู้ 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 นุ่งกับผู้นางตัวเมียนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งไก่นะ คุณนะครับบอกไงว่าเขา อยู่กับมัน โดนแล้ว <laughs> นี่นะครับปีนี้เป็นตัวผู้นะ ทองแบบใหญ่ โอ้ นี่ครับ ตัวผู้ทั้งสองเลยนะ อันนี้แล้ว <laughs> อันนี้มานี่ บรรยากาศดีครับผมปล่อยมากิน งาผมนี่แหละ ท้องแตกตรงนั้นที่บ่นะ นี่แล้ว บรรยากาศยามเย็นๆนะครับผมอากาศก็เริ่ม หนาวแล้วครับเริ่มเย็นๆแล้วนะครับ นี่ครับ ปล่อยให้น้องได้ออกกำลังกาย กินออกจากคอกนะครับปล่อยเมื่อไหร่ปล่อยตรง ที่นานะครับที่เขาเก็บเกี่ยวเรียบร้อยนะครับกินเฟื่องกิน นีออนนะครับ นี่ตัวเมียเดี๋ยวตัวเดียวนะตัวเมีย ครับ นี่ครับตัวเมีย เอ้า เสียงานแล้วมั้ง นี่ ไปนี่ นี่ก็ตัวผู้นะครับ ไอ้ดัง โอ้ อ้วนตุ๊บเลยนะครับอย่างอ้วนตุ๊บเลย เขาปลาหยาค่า <laughs> งัวกระโดนเป็นงัวที่เลี้ยงง่ายนะครับผม เลี้ยงง่ายนะครับทนทานต่อโรคนะครับ ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับก็ปล่อยนะครับผม เหมือนซีนะครับต่อตัวนะครับ ครับ มีความน่ารักนะครับน่ารัก ผสมพันธุ์ได้นะครับผม ตัวเมียเนี่ยสามารถผสมกับรุ่นใหญ่ๆได้นะครับผม ตัวผู้ส่วนใหญ่นะครับเขาจะเอาเลี้ยงไว้ เชือดนะครับเป็นงัว เชือดโดยเชือดตามปูนตามงานนะครับส่วนใหญ่นะครับ หรือเลี้ยงไว้ดูเล่นครับอนุรักษ์นะครับนี่ครับ ให้ความน่ารักนะครับ ฮะ เลี้ยงแบบนี้ครับกับประหยัด หญ้าไปในตัวนะครับ <laughs> ประหยัดหญ้านะครับบริตัดหญ้านะครับ ประหยัด พลังงานไปเยอะเลยนะครับผม มอนี่ก็อิ่มนอนแล้ววันนี้ อึ๊บ โอ้ย ทำเลยเว้ยตะเวนกับตกดินแล้ว ไงแพะตอนนี้บรามันผสมโชลาเล่นะครับ เอินแพะครับเพราะแต่เดี๋ยวหน่อยมันตัวหน่อยไรคือแพะนี่ไหม ฟังได้เดี๋ยว สวัสดีครับ <laughs> อึ๊บอึ๊บ โอเคครับผมสำหรับ <laughs> คลิปนี้ <laughs> เจ้าจะทีเดียวกันบ่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับผม ยังไงชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม ส่วนหญ้านะครับ ปลายเดือนหรือต้นเดือนนะครับก็โทรเข้ามานะครับผมหญ้าซิกแนลนะครับ จำหน่ายประมาณปลายเดือนนะครับต้นเดือนครับผม คลิปนี้ก็แค่นี้ครับจอบเฉลี่ยกันโอเคครับ